ที่จากกรมบังคับคดีพวกคุณจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันราคาถูกมากๆ มันถูกกว่าราคาตลาดที่เราเห็นทั่วไปถูกแทบจะย้อนเวลานั่ง time machine กันเลย แต่พวกคุณรู้ไหมคะว่าจริงๆมันถูกได้มากกว่านั้นอีกจริงๆแล้วค่ะกรมบังคับคดีเขาจะมีการลดราคานะคะ โดยทุกครั้งที่เขานำออกมาขายแล้วขายไม่ออก เขาจะลดราคาลงเซลล์ 10% ค่ะ เป็นไงคะว้าวไหม นั่นแสดงว่าอะไร นั่นแสดงว่าถ้าคุณอยากได้ที่มันถูกกว่าราคาที่คุณเห็นในประกาศค่ะ คุณต้องรอเขาทำไมคะ รอเขาลดราคาค่ะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ทรัพย์บังคับคดีราคาถูก คุณตามหาประกาศที่เขาเขียนว่างดขายไม่มีผู้เข้าสู้ราคา นั่นมันเป็น keyword ที่เขากำลังจะบอกคุณว่าฉันเคยเอามาขายแล้วนะ แต่ฉันขายไม่ออก รอบหน้าฉันจะลดราคาแล้วนะ ซึ่งทุกครั้งที่ขายไม่ออกจะลดลงไปอีก 10% ค่ะ ลดลงไปเรื่อยๆ โดยลดสูงสุดไม่เกิน 30% ดังนั้นถ้าทรัพย์ไหนที่คุณเล็งไว้แล้วคุณอยากได้ตอนลดราคา เคล็ดลับก็คือให้ไปซื้อตอนลดนั่นเองนะคะ ก็คือรอที่ในประกาศขึ้นว่างดขายไม่มีผู้เข้าสู้ราคา เป็นสัญญาณที่จะบอกว่ารอบหน้าฉันลดราคานะจ๊ะ ถ้าคุณชอบความรู้ในการลงทุนทรัพย์บังคับคดี ติดตามได้ในเพจตั้มฝนประมูลอสังหาแบบนักลงทุน แต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นแล้วนะคะ ครูมี E-Book สูตรลัดประมูลทรัพย์จับเงินล้านแบบง่าย เป็น E-Book ที่ครูเขียนเองในฐานะนักลงทุน และคุณทำตามได้ง่ายๆ ไม่เพียงเท่านั้นนะ มีโบนัสเป็นไลน์ส่วนตัวค่ะ ที่จะคอยอัปเดตแลกเปลี่ยนความรู้ให้กับเหล่านักเรียนของครูและก็เพื่อนร่วมลงทุนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากคุณจะเป็นสมาชิกไลน์นี้ตลอดชีพ ปรึกษาได้ตลอดเวลา สนใจติดต่อที่ LINE ADD @TUMFON รอพวกคุณอยู่นะคะ